ครับมื้อนี้ สิพาไป ร้านอรวรรณแซบนัวนะครับ อยู่ในหมู่บ้านอดิศรฮิลล์นะครับ ท่านที่มาจากทางกรุงเทพเนาะ ผ่านเข้าเมืองสระบุรีนะครับ ก็จะเห็นวัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ อยู่ซ้ายมือเนาะแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาผ่านนะครับ โรงนมเมจิพัชไลนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในสระบุรีนะครับ อยู่ซ้ายมือเนาะ ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ขี่มาสักพักนะครับ หลังจากที่ผ่าน วัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ แล้วก็ โรงนมเมจินะครับ ก็จะมาเห็น สะพาน ข้ามนะครับของ ทางด่วน M6 นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เข้าเมืองสระบุรี มุดใต้สะพานไปนะครับ ที่เห็นข้างหน้าก็คือสะพาน M6 นะครับ ที่ข้าม ไป ซ้ายมือก็จะมาจากทางอยุธยา ขวามือก็จะไปทางโคราชนะครับ ก็จะผ่าน รถไฟฟ้านะครับ GWM นะครับ คูโบต้าเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ Mercedes-Benz นะครับ สระบุรี ศูนย์ MG Suzuki นิสสัน นิต้า Honda BYC หลังจากนั้นนะครับก็จะมาเห็น สะพานยูเทิร์นเกือกม้านะครับ หน้าสนามยิงปืนใหญ่นะครับกลับรถได้เลยนะครับ ไปร้านอรวรรณแซ่บนัวด้วยกัน ยูเทิร์นเลยครับผม ซ้ายมือจะเป็น ค่ายอดิศรนะครับ กรมทหารม้าค่ายอดิศรนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ายมือจะเห็นปั๊มปตท. วัดปากข้าวสารเหนือปั๊มปตท.นะครับ ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับ วัดปากข้าวสารใต้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดนะครับในสระบุรี หน้าค่ายอดิศร ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนสุด รั้วทหารนะครับ ค่ายอดิศรนะครับ แล้วก็เราจะเลี้ยวซ้ายกัน ถ้าท่านออกมาจากในเมืองสระบุรีก็เช่นกันนะครับเลียบ ถนนเลียบนะครับ ถนนค่ายอดิศรนะครับ หน้าค่ายอดิศรมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปเลี้ยวสุดที่เดียวกันนะครับ เหมือนกับท่านที่มาจากทางกรุงเทพนะครับ ทางเข้าซ้ายมือเขาจะเขียนวัดพระพุทธฉายนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ป้ายสีน้ำเงินเนาะ ก่อนถึงสะพานลอย ตีไฟเลี้ยวได้เลยครับผม หลังจากเลี้ยวเข้ามานะครับ จากพหลโยธินนะครับ ไปประมาณอีก 800 เมตรนะครับ ระหว่างทางนะครับ จะมีหมู่บ้านโครงการเปิดใหม่นะครับ หมู่บ้านอยู่สบาย 6 นะครับ ก่อนถึง จะเห็นสเต็กหน้าบ้านนะครับ ตีไฟเลี้ยวได้เลย แล้วก็ป้ายอรวรรณแซบนัวนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เลี้ยวได้เลยนะครับ ตามลูกศรนะครับผม เลี้ยวมาในหมู่บ้านนะครับ ซ้ายมือจะเป็นศาลพระพรหมนะครับ ก็จะเป็นสามแยกนะครับ โดยเราจะไปแยกตรงซ้ายมือนะครับ อดิศรซอย 2 เลี้ยวซอย 2 เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับ อดิศรซอย 3 นะครับ ปทุมโต๊ะจีนนะครับ เลี้ยวเข้ามานะครับ ก็จะเห็นต้นโพนะครับ อยู่ขวามือนะครับ แล้วร้านอรวรรณแซบนัวนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ
ถึงแล้วครับผม ตอนนี้ถึงร้านอรวรรณแซบนัวแล้วครับ จะเปิดให้บริการไวๆนี้ครับผม ฝากติดตามฝากแซบนัวนำกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ